ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม
ขอเสียงปรบมือ เริ่มที่สุด
ครับ
หล่อดีมีสมอง กราบท่านรองอธิการซะลูกนะคะ ลูกจะจบหรือไม่จบอยู่ที่ท่านเหมือนกันนะคะกั้งฝากหน่อย เราเรียนเก่ง เราชอบอ่านหนังสือไหมหนังสือมีผลกับชีวิตกั้งยังไง
ถามว่ามีมาเยอะมากครับ จริงๆแล้วอ่าอย่างอย่างคณะการก็บอกไว้อยู่แล้วด้วยครับคณะอักษรศาสตร์จะเป็นคณะหนึ่งในคณะที่อ่านหนังสือเยอะมากครับผมเป็นเพราะว่าเราเราจะได้จับความรู้จากหนังสือทั้งในประเทศหรือว่านอกประเทศครับผมก็เป็นอะไรที่ตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วเราก็ว่าเด็กๆทุกคนจะผูกพันกับเล่มหนังสือเล่มเล็กๆเล่มหนึ่งก่อนอยู่แล้วฮะก็สำหรับใครที่อ่านแล้วก็คิดว่าเล่มนี้อาจจะมีประโยชน์จริงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าหนังสือทุกเล่มฮะมีประโยชน์แล้วก็จะเป็นแก่นความรู้ให้กับเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยิ่งโตมายิ่งอ่านหนังสือที่ยากขึ้นหรือว่าอ่านหนังสือที่หลายแนวมากขึ้นก็จะให้เรามีความรู้มากขึ้นด้วยครับผม
ปรบมือดังๆสิคะ ขอบคุณมากเลยนะคะกั้งวันนี้เป็นตัวแทนนะคะเยาวชนคนเก่งของจุฬาด้วยฝากผลงานหน่อย
ยินดีครับ ผลงานครับ
แม่ยกข้างๆนี่ยิ่งกว่านั่นอีกนะ ลักษณะนะคะอ่ะฝากผลงาน
ครับผมครับขอฝากเป็นละครแล้วกันครับผมได้มีโอกาสเล่นละครทอฝันกับมาวินครับผมก็เป็นอะไรเป็นละครที่หลายๆท่านน่าจะรู้จักดีนะฮะก็ได้มีโอกาสได้เล่นเป็นมาวินอีกรอบหนึ่งซึ่งมาวินในเรื่องก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างชอบเรียนชอบเรื่องเรียนเหมือนกันครับผมก็ค่อนข้างเข้ากับงานธีมวันนี้เลยครับผม
ค่ะ คือตรงกับตัวเอง
ตัวกับ
มาวิน ใช่ไหม
ครับผม
มีทอฝันหรือยัง
ทอฝันนะครับ
หรือไง
ถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ
หรือว่าแม่ทอฝันขาดไหม
จะเล่นด้วยกันใช่ไหมครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
แม่ยกบอกให้ร้องเพลงเยอะไปละ ดารามาเยอะนะวันนี้อ่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปเคลียร์กับ